One two three play เข้ามาในเซถ้าอยากจะมีเงินเข้ามาเล่นแบบนี้ได้เว็บก็ดีจริงถ้าไม่มีกินหวยบอลบาคาร่าเขาก็มีครบที่นี่อย่ามัวแต่มอง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเกมบาคาร่านะครับ Sexy Gaming ในเว็บ หนึ่ง สอง สาม Play นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันครับ เนี่ยครับ เห็นห้องนี้น้ำเงินยาวๆครับ เดี๋ยวผมจะไปตามน้ำเงิน เรามีทุนอยู่ประมาณ
Start betting. The goddess of fortune is with you.
สามพันเก้า ร้อย นะ ครับ เราจะเล่นที่ไม้ละ สามสิบ นะครับ ไอ้สามร้อยนะครับ อ่า ทุนเราค่อนข้างไม่เยอะไม่มากนะครับ แต่ก็เล่นแค่ประมาณนี้ครับ สามร้อย
No more bets.
เราจะได้มีไม้เยอะๆนะครับ ไว้แก้ตัว ตาแรกครับ อ่า ป๊อกเก้าครับ สวยครับ แบบนี้
Player has nine. Player wins.
เรามาเล่นเพื่อทำเงินนะครับ ต้องมีสติครับ ได้แล้วก็ควรพอครับ สัก ประมาณพันสองพัน
Start betting.
ก็ควรหยุดแล้วครับ
You can check the road trend first.
เราจะตามน้ำเงินยาวๆนะ แต่ตานี้ผมพักก่อนดีไหม
No more bets.
อืมไม่ทันครับ ก็ขอพักก่อนก็ได้กันครับ ไม่มั่นใจนะ โอเคครับ ถือว่าโชคดีนะ ปั๊บ
Banker has seven.
อืมชนนะ
Player has seven. Tie.
การพนันมีได้มีเสียนะครับ แต่ถ้าได้แล้วพอก็เป็นสิ่งที่ ดีครับ
You can check the road trend first.
ตามน้ำเงินไปต่อครับ ไม้ละสามร้อยพอนะครับ ผมไม่ใช่สายที่แบบ โอ้มีทุน สามพัน เล่นเอา สามหมื่น เล่นเอา สามแสน นะครับ แบบนั้นมันยาก ครับ
No more bets.
เรามาเอากำไรเล็กๆน้อยๆครับ เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันพอครับ อ่า ปอเก้าอีกครับ สวย
Banker has eight.
อื้อหือ
Player has nine.
เหยียบหัวกินไปเลยนะครับ
Player wins.
แดงป๊อกแปดนะ อื ม
Start betting. You can check the road trend first.
เราตามน้ำเงินต่อนะครับ ตามไปเรื่อยครับ กล้าน้ำเงินยาวผมก็กล้าเล่นครับ สามร้อยครับ เบาๆไปครับ
No more bets.
เราหกนะ เขาก็หกครับชนอีกแล้วครับ
Banker has six. Player has six.
เรากำไรมาประมาณหกร้อยนะครับตอนนี้
Tie.
จริงๆใครหยุดได้ก็หยุดนะครับ กำไรหกร้อย
Start betting and win big.
ก็ ถือว่าพอได้ใช้จ่ายในชีวิตครับ แต่ผมขอไปต่อครับ ขอสักพันสองพันแล้วกันครับ ตามน้ำเงินต่อครับผม
No more bets.
มาดูกันครับ ปั๊บโอ้โหเขาหน้าสวยครับ เราบอลเลย โอ้โห
Banker has nine.
เขาปอกเก้านะ
Player has zero.
แดงปอกเก้านะครับ
Banker wins.
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาทบไม้เลยนะครับ
Start betting.
เป็นหกร้อยนะ ครับน้ำเงิน
I hope my honey wins.
ยังตามน้ำเงินต่อครับ เล่นแบบนี้ก็คือ ต้องดูโต๊ะด้วยนะครับว่า โต๊ะไหนไหลแดงมายาวไหลน้ำเงินมายาว เราก็ต้องกล้าสู้นะครับ ไม้ละ สามร้อยเรามีโอกาสแก้ตัวเยอะนะครับจากทุนประมาณ
No more bets.
สามพัน เนี่ย เราหน้าหกครับอ่าป๊อกครับสวยแบบนี้
Banker has zero. Player has nine. Player wins.
โอเคบวกมาประมาณ หนึ่งพัน แล้วนะครับเก้าร้อยกว่าบาทครับเกือบ หนึ่งพัน ละ
Start betting.
ยังตาม น้ำเงินต่อนะ
You can check the word trend first.
ครับ ขอกำไรอีกสักนิดครับก็จะหยุดละ เล่นให้มีสตินะครับได้แล้วพอครับ มันยากครับที่เราทุน สองสาม พันแล้วเราจะไปเอาเงินแสนมัน หนึ่งในล้านครับอันนี้ฝากเตือนเตือนกันไว้นะ เราสี่เข้าสามครับ ปั๊บโอเคเราเจ็ดสวยครับ อ่า เขาสี่เราเจ็ดครับ
Banker has four. Player has seven. Player wins.
เราบวกมาประมาณพันสองแล้วนะครับ ยังตามน้ำเงินต่อนะครับ ผม
Start betting. Good luck to you, honey.
ไปอีกครับสามร้อย ขอแทงเสมอสัก ห้าสิบเอาร้อยนึงแล้วกันครับ ขอแทงเสมอสักนิดนึงครับ
No more bets.
เพราะเขาน่าจะออกเสมอนะ ปั๊บโอเคบอร์ดครับ โอ้เราเก้าโอ้โหเขาเก้าเอาปอเก้า เสมอครับ
Banker has nine.
พันสอง ครับตานี้
Player has nine. Tie.
กำไรเราประมาณสองพันแล้วนะ อืม ผมจะหยุดดีไหมอะ กำไรแค่นี้ก็ พอกินพอใช้แล้วนะครับวันนี้ค่าน้ำมัน
If you win, please buy me a drink.
ค่า อาหารค่ากาแฟ ขออีกตาหนึ่งแล้วกันครับ เทสน้ำเงินอีกสักรอบครับ เรามาเล่นเพื่อเอาเงินนะครับ
No more bets.
เราต้องมีสติครับ เราอย่าให้โต๊ะเอาเงินเราไปได้นะ แบบนั้นไม่ดีครับ เราต้องเล่นแบบ คนมีความคิดครับ อย่าไปเล่นแบบเป็นผีพนันนะ ปั๊บ
Banker has four.
เราหนึ่งแต้มครับ
Player has one.
ก็คงพอแล้วนะครับกำไรเราประมาณ
Banker wins.
เท่าไหร่ ประมาณ สองพัน นะ
Start betting. I hope my honey wins.
ก็น่าจะประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ มาเล่นให้ดูครับ เล่นเพื่อเตือนสติครับ กำไรเราประมาณ พันห้าร้อย นะครับ อ่า เฮ้ย ประมาณ พันเจ็ดร้อย ครับ โอเคครับ ก็คงพอประมาณเท่านี้ครับ ฝากเอาไว้ด้วยครับ เว็บ หนึ่ง สอง สาม Play ครับ เล่นง่ายจ่ายจริงครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ